ร่วมแตกมุมข่าวโดย ผลิตภัณฑ์ชีวภาพกรีนลีฟ ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชั่วโมงข่าวรอบสัปดาห์ WeeklyRoundUp นะคะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันที่เรื่องของการศึกษาของไทยกันบ้างนะคะทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็ได้ออกมาบอกว่ามีมติว่าให้คงวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองไว้ในกลุ่มของสาระสังคมเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าให้แทรกหน้าที่พลเมืองเนี่ยเพิ่มในส่วนของกิจกรรมที่สถานศึกษาสามารถจัดขึ้นได้ก็เป็นการปรับในเรื่องของการศึกษา
ผมก็ไม่รู้ว่าทางจริงๆแล้วการศึกษาของไทยเนี่ยมันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะฮะในอดีตเนี่ยไอ้ที่คุณพูดถึงวิชาเราเนี่ยเป็นวิชาหลัก
อืม
สมัยนี้มันอาจจะเป็นมันยังมีอยู่อาจจะไปแทรกแทรกอยู่แต่ว่าคุณรู้ไหม
ค่ะ
การเรียนเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย สำคัญมาก
อืม
อย่างในสหรัฐอเมริกาถ้าคุณเข้าไปเรียนที่นั่นคุณจะเป็นคนชาติไหนแล้วแต่คุณต้องเรียนมันบังคับให้เรียนนะ
ค่ะ
คือ คนเราเนี่ยนะ ถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์ของเรา เราไม่มีความ ภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนของเราเราจะเหมือนกับต้นไม้ที่มันไม่มีราก
อืม ค่ะ
มันจะเป็นต้นไม้ล้มลุกที่มีแต่รากฝอยเราไม่มีเราไม่มีรากแก้ว
อืม
แล้วผมเองผมก็รู้สึกว่า สังคมไทยในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เหมือนไม้ล้มลุก
ค่ะ
เราจะ เราจะศรัทธาอะไรง่ายๆอย่างเร็วๆเลยโดยที่ เราละเลยความเป็นไทยของเรา
อืม
คนที่ศรัทธาคนไทยกลับเป็นคนต่างชาติเช่นอาหารไทย
ค่ะ
คนฝรั่งเนี่ยคุณได้กินอาหารไทยสักมื้อเนี่ยเหมือนขึ้นสวรรค์นะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นดีแล้วครับ เอามันกลับมา
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะสังคมมันจะไม่มีแก่นสารให้จับ นะ
อืม อืมก็เป็นเรื่องราวของการศึกษานะที่บอกว่าวิชาประวัติศาสตร์ก็เหมือนกับการสร้างรากฐานของเยาวชนเราให้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
มาที่เรื่องต่อไปนะคะตอนนี้คสช.ค่ะก็มีมตินะคะให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะจากที่เคยเป็นผู้ตรวจการราชการกระทรวงยุติธรรมนะคะให้ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แทน ก็เป็นการโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง
ข่าวนี้ก็ คนก็เฮกันเยอะนะคนที่เป็นเขาเรียกอะไรแฟนคลับหมอพรทิพย์อ่ะคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยคือคนในสังคมเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ทุกคนมีเครดิต คุณมีเครดิตมากคุณมีเครดิตน้อยหรือคุณมีเครดิตติดลบ
อืม
นะ คุณหญิงพรทิพย์เนี่ยคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยเป็นคนที่มีเครดิตในเชิงบวกมาก
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เอ่อต้องชมคสช.เขา เวลาเขามีอำนาจที่จะทำอะไรเนี่ย แล้วเห็นเหมาะสมเนี่ยเขาไม่รีรอนะ เขาสั่งพัวเลย
อืม
และนี่มันเหมือนกับ คุณได้เอาคนที่สังคมให้ความเชื่อถือ
ค่ะ
กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม
อืม
นะฮะ ถ้าหากในทุกหน่วยงาน วันนี้เนี่ยเอาคนที่ คนดีมานำหน้าเนี่ย
อืม
ข้างล่างมันดีหมดนะ
ค่ะ
นะฮะแล้วผมก็หวังว่า เขาจะทำกับที่อื่นๆด้วย
อืม
อันนี้นะจะเป็นคือจะทำให้สังคมเปลี่ยนเร็วมากเลยเปลี่ยนเป็นความกลับมาสู่ความดีงามคุณธรรมความถูกต้อง
ค่ะ
เอ่อโปร่งใสเร็วมากเลยแต่คุณต้องเอาข้างบนนะ
อืม ค่ะ อืม
คุณจะไปเอาประเภทปลาซิวปลาสร้อยไม่มีผลครับ ถ้ามันจริงๆนะ คนที่เป็นนายดีนะ
ค่ะ
ลูกน้องก็ดี
เออ
ลูกน้องเคยทำไม่ดีมาเจอนายดีเขาไม่ทำ
อืม
ก็เหมือนภาษาที่เขาบอกว่าถ้าหัวไม่กระดิกหางก็ไม่ส่าย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นงานสำหรับผมอาจจะเป็นงานที่นะสั่งแค่ย้ายคนผมคิดว่าเป็นงานโบแดงที่เขาเขาตัดสินใจเลยไม่ต้องไปรอแล้วผมว่าการตัดสินใจอย่างนี้เนี่ย
อืม
จะมีตามมาอีก
อืม
นะฮะเพราะว่าคนเฮกันทั้งทั้งเมืองอ่ะผมไปไปตรงไหนก็ฟังบอกโอ้เขาชื่นชมเพราะหมอพันทิพย์นี่แกไม่มี
ค่ะ
แกไม่มีซ้ายไม่มีขวาไม่มีเอียงทางไหนแกตรงลงไปตามหลักวิชาการของแกแล้วเราก็เห็นผลงานในอดีตของเขามาตลอด
ค่ะ อืม
ถือว่า เป็นคนคนหนึ่งที่มีเครดิตในทางบวก ในสังคมไทยสูงมาก ครับ
อืม ก็น่าจะเป็นเหตุ น่าจะเป็นเหตุการณ์อื่นๆอีกที่มีการโยกย้ายหรือว่าปรับคนดีคนเก่งมาเป็นผู้นำในองค์กรที่สำคัญสำคัญของประเทศไทยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรวบรวมประเด็นข่าวในรอบสัปดาห์กับ WeeklyRoundUp นะคะ ตอนนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณไทยประกันชีวิตนะคะ ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท ผลิตภัณฑ์ชีวภาพปลอด เอ่อ ปลอดสารเคมีชีวภาพนะคะ Green Leaf นะคะ แล้วก็ติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์เวลาสามทุ่มค่ะ ขณะนี้ดิฉันรัตนันท์และคุณเฉลิมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ